นี่เราก็มา อะไรนะแก่งเทียมนะฮะ ไม่รู้มีตัวป่ะนะแต่น้ำแห้งมากเลยอะ คาดหวังคือน้ำเยอะ นี่ไงโดนแล้ว มาถึงมีทักทายนะฮะแก่งเทียมมีตัว เออ อ้าวเงียบ โดนเบ็ดด้วยเหรอ มีตัวครับ มีตัวนะ ตัวเล็ก ไม่แห้วแล้วนะฮะ นี่ตัวอื่นไล่นะ กลืนเลยครับ นะฮะ โอ้โหป่าเป็นแผลเยอะแยะหมดเลยนะครับแสดงว่าเคยโดนมาเยอะแล้วเนี่ย นะ ค่อยๆนะ เดี๋ยวมันเจ็บเยอะไม่รอดอีก ตึงตึงตึง อันนี้เป็นทางแยกไปสวนลุงเล็กได้นะฮะ โดนแล้วนะ โอ้โห ไม่หลุดเว้ย บอสครับนะ บอสแก่งครับซับเดี๋ยวพาตกหินนะฮะ โอ้โห สวยจัดนะมันก็ต้องมีหน่อยละมั้ง คันนะตั้มนะ นี่ไงนี่ นี่ไง นี่ไง โอ้โหติดปากนอกด้วยนะครับนะเขาโฉบโดนนะ อือหือ นี่ครับ มีตัวข้างล่างไล่อีกตัวนะครับน่ะ ตัวเล็กไล่เขาอยู่ โหนึกว่าใหญ่กว่านี้นะนึกว่ามีสี่สิบอ่ะ ไซส์แค่มาสามสิบเซนเองนะ โห นะแรงของมันยังมีอยู่นะลงไปตกใจหลุดมายุ่งเลย นะ โอ้เฮียลื่น โหลึกไงเนี่ย ตอนเดินไปเดินมาได้ไงวะ อืม เล่นได้ทั้งวันอ่ะไม่หลุดหรอก ใจเย็นอย่างเดียวนะครับนะตอนนี้ โอ้โหไปเกี่ยวตาด้วย มันติดตัวเดียวนะครับแล้วเราก็แบบ ลังเยอะก็ไม่ได้เนี่ยหลุดอีก สวิงก็ไม่มีเนี่ยสำคัญเลยนะตกปลาแม่น้ำอะ สวิงนี่เป็นอะไรที่แบบว่าเนี่ยมันช้อนขึ้นได้เลยเนี่ยแต่ตอนนี้เราดึงขึ้นก็ไม่ได้เนี่ย โอเค มียังแรงแรงขึ้นไปเลย อือหือได้นะครับนะ โอ้โห มันแผลเลยนะฮะ โอ้ย ก็ถ่ายรูปหน่อยนะเดี๋ยวปล่อยเข้าไปกันนะฮะ นะฮะ สุดท้าย ให้เขาตั้งตัวอะไรได้แป๊บนึงนะฮะ เฮ้ยสบายแข็งแรง โอ้โห เดี๋ยวขยับมาตรงนี้บ้างนะฮะ ฝั่งนู้นสวยนะ มา จริงจังเลยดิ นี่นี่นี่เนี่ยกระสูบนะฮะ เขาอยู่ร่องน้ำนี่นะ ตอนนี้คนเล่นน้ำแล้ว ถ้าคนเล่นน้ำเยอะเราก็ย้ายนะฮะเพราะว่าผมมองว่า เราก็เนาะเขามา เขาเป็น นักท่องเที่ยวอ่ะเขามาซื้อกิน ส่วนเรามาตกเล่น ก็หลบให้เขานิดนึงนะครับผมว่า เพราะว่าแค่เขาให้เรามาตกได้แบบ เออก็ไม่ไม่ ก็ดีแล้วอะไรเงี้ยผมว่านะ น่ามีตัวขึ้นไล่อะเนี่ย นี่นะ สะดุด ผมสะดุดเดินหารันเวย์มันนะ เห็นนะผมว่าผมอยู่เหลี่ยมนี้ดีกว่า ไซส์สวยนะเนี่ยมีสามสิบเมื่อกี้ มันเข้ามาชาร์จใกล้ เนี่ยอย่างตัวนู้นมันตื้นใช่ไหมปลาก็จะหลบอย่างเงี้ยแนวอย่างนี้ นี่ครับ นี่เปลี่ยนปลั๊กไปน่าจะโดนนะเนี่ยเดี๋ยวขอลองป๊อปอีกแป๊บนึงผมชอบมันกัดแล้วมันดูเดือดดี popper เขาบอกข้างบนสวยนะฮะ ตรงนี้ก็สวยนะผมว่านะ เนี่ยดูในท่อเนี่ยเห็นไหม หน้าท่อหน้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูกันนะไหนก็มาละ ค่อยๆเก็บไล่ๆไปนะครับ ครับ ยังไม่ได้เลยเนี่ยวันนี้มีแต่กัดแต่ไม่ได้ตัว คือเวลาตกปลาแบบนี้นะครับคือผมชอบสังเกตจุด หลบของเขาผมไม่ค่อยจะตีไอ้โล่งๆไม่ค่อยตีมันจะดูแก่ง ดูหินเนี่ยอย่างกิ่งไม้อย่างเงี้ย มันก็จะมีจุดแอบของเขาได้อย่างเงี้ยนะฮะ แต่เวลาตีก็ทิ้งระยะให้เขาหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็จะตื่นอีก แต่ถ้าเกิดโล่งๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไม่เห็นตัวหรือว่า ไม่รู้ว่ามันเคยมีหรืออะไรอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยตี เพราะว่าที่มันเยอะแหละเรื่องของเรื่อง เนี่ยต้นไม้เนี่ย จะขาดหรือเปล่าเหอะถ้าโดนมาตัวใหญ่เนี่ย
วันนี้ก็เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เราจะช่วยกัน ลงอยู่ในลำน้ำ นะเป็นการล่อง พัฒนาลำน้ำเก็บขย สำหรับสมาชิกที่นำเรือมาร่วมนะครับปีนี้เรือ standby ไว้ที่เต็นท์ได้เลย
ไปข้างในที่เป็นแก่งที่พี่เขาบอกหน่อยสิ ตรงนี้ผมไม่เคยมาเลยนะครับ ผมก็เดินมาแล้วถามเขาไปเลยว่าเขาตกได้หรือเปล่า แล้วก็ถามเจ้าถิ่นไปเลยเจ้าที่เจ้าอะไรเขาบอกว่าตกได้ไม่มีคนอย่างเงี้ย เออมันก็ตกเลยจะได้สบายใจนะว่า ตรงไหนตกได้ไม่ได้ยังไงไม่ใช่มา ตกแล้วบางคำแบบเฮ้ยเขาให้ตกปะวะอะไรเงี้ยอย่างนี้ก็คือถามมันชัดเจนเลยว่าตกได้ไหมได้ก็ตกไม่ได้ก็ย้ายที่อื่น นะฮะ โดนเป็นชั้นเลยจริงๆฮะ น้ำใสมากเลยนะ น้ำใสนะข้อดีนะ ปลาเห็นชัด ข้อเสียคือ มันก็เห็นเราชัดเหมือนกันนี่ไงนะโดนละ อ๋อ โอ้โหหลุด เนี่ยอย่างเงี้ยตรงเนี้ยน่าสน เดี๋ยวผมตีฝั่งนู้นก่อนนะ อย่างนี้ก็น่าสนเนี่ย คือน้ำแรงๆเชี่ยวๆนี่ความ คือไอ้ใจผมนะผมคิดว่าเหมือนปลาเนี่ยมันเหนื่อยมันจะไม่อยู่ตรงกลางนี้หรอกมันต้องมาหลบอยู่อย่างนี้ไอ้ขอบขอบอย่างนี้แหละขอบอย่างงู้นหลังหินเนี่ยเวิร์กที่มันหลบน้ำได้ นี่นี่นี่ขึ้นไล่นะนี่ กัดไม่โดนนี่ หุบน้ำ นี่ไงนี่ไง นี่ไงนะ นี่ไง นี่ไง โอ้โห ผมไม่มีตัวไม่ได้แล้ว กัดไม่โดนได้ไงวะ อันนี้เป็นเส้นวังตะไคร้นะฮะ โอ้สวยเลยฮะ เท่าไหร่วะห้อง เต็มอย่างเนี้ย วันนี้ยังไม่มีคนนะครับก็เลยแบบเออเข้ามาตกได้เนาะแต่ทุกทีถ้าเกิดคนเยอะเราก็ไม่มา เกรงใจแขกเขา น้ำตื้นอย่างเลย ทุกทีน้ำมันขึ้นนะสูงมันจะลึกกว่านี้นะฮะ วันนี้น้ำตื้นตื้น โทษนะ โอ้โห มันจะแห้ว ป๊อปนะป๊อปดีฟ เฮ้ยใช้ได้ไหมไซส์ อ้าวหลุด ไอ้เหี้ย ถ่ายรูปหน่อยก็ไม่ได้ โอ้ขึ้นตะลิง โอ้ยหลุด โอ้โหนะอะไรวันนี้ วันนี้มันเป็นอะไรพูดจริงๆ โอ้โห โอ้โห ปาล์มก็มุดลงแค่ตรงนั้นนะมันจะไปไหนอะ สะบัดหลุดอีก เอาครับไม่แห้วแล้วครับงานนี้ เอ้ย <laughs> หากันจนเจอ โอ้ อ่ะ เนี่ยกระสูบคอนยก โอ้โห ใส่ข้างมาด้วยโฉบนะ ผมว่าโฉบตัวท้องโฉบตัวเหยื่อแหละแต่ว่าเบ็ดท้องไม่เกี่ยว ตัวนี้เกี่ยวแทน โอเค ไปครับนะ